ครับสวัสดีครับยามบ่ายๆครับผมโอ้แดดเปรี้ยงๆครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็น DC70 รองกระสอบครับเขาไม้ครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม เกียร์บ่หอนครับ เกียร์บ่หอนควันบ่ขาว แต่ว่า อาจจะลูกยางแท่นเครื่องครับ ราคากับสองกว่าๆครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ เพจเฟซบุ๊กอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้ารถเจริญได้นะครับผม วันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับผม